คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เลขนำลาภอาจารย์ช้างนะครับเลขนำลาภอาจารย์ช้างนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นนะครับเด่นให้หลัก7นะครับเด่น7วิ่ง7ลูด7นะครับสายวิ่งสายลูดชอบ7วันนี้จัดกันเลยนะครับท่านผู้ชม เลขรองนะครับให้หลัก0หลัก1หลัก0หลัก1ชุด3ตัวที่เด่นนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ701 726 073 091 035 738 792 181 195 172นะครับชุด2ตัวให้มานะครับท่านผู้ชม70 71 73 74 01 03 05 09 12 13 15 16ระวังเลขเบิ้ลนะครับท่านผู้ชม77 00 11นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขนำลาภอาจารย์ช้างนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ30 ธันวาคม64นี้นะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่30 ธันวาคม64นะครับ องค์พ่อศรีสุทโธนะครับองค์พ่อศรีสุทโธนะครับให้มานะครับ3ตัวให้มา1ชุดนะครับท่านผู้ชม825 825 825นะครับ2ตัวนะครับให้มานะครับ03 03 03นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับองค์พระศรีสุทโธนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ30 ธันวาคม64นี้นะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามมาต่อเลยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับงวดวันที่30 ธันวาคม64นี้นะครับ ชอบส่วนตัวนะครับชอบนะครับ ให้มานะครับ ให้26 27 47 49 26 27 47 49 52 53 54 59 52 53 54 59นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่านนะครับเฮงๆมันๆนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับกราบสวัสดีครับ